ทคนิคการตกปลาตะพาก ปลาตะพากเป็นปลาพื้นบ้านของไทย ที่ปัจจุบันผู้คนแทบจะไม่ค่อยพูดถึงกันแล้ว เนื่องจากไม่ค่อยพบปลาตัวนี้มากนัก แม้แต่ในวงการตกปลาก็เรียกว่า มีน้อยคนที่เคยตกได้ปลาตะพาก อาจจะเป็นเพราะปริมาณที่ลดลง และแหล่งกำเนิดอยู่ในพื้นที่จำกัดไม่กี่จังหวัดทำให้ปลาตัวนี้ไม่โด่งดังเหมือนปลาตะเพียน ซึ่งอยู่ในตระกูลเดียวกัน ปลาตะพากมีชื่อในภาษาอังกฤษว่า Golden Belly Barb หมายถึง ปลาที่มีท้องสีเหลืองทอง ตามประวัตินั้นมีบันทึกการค้นพบ ปลาตะพากเมื่อราวปี พุทธศักราช 2488 จากรายงานทั่วๆไประบุไว้ว่าปลาตะพากนั้นพบทั่วไปทุกภาค แต่ตอนนี้ปลาตะพากนั้นแทบจะไม่เห็นตัว หลายปีมานี้ในภาคใต้ก็ไม่ค่อยได้ข่าวของปลาตัวนี้เลย ส่วนภาคอีสานก็ไม่ค่อยได้ข่าว ถ้าจะมีปลาตะพากก็น่าจะพบในแม่น้ำโขง หรือตามอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีต้นน้ำอยู่เทือกเขาสูง เพราะถิ่นที่พบปลาตัวนี้มาก คือบริเวณต้นน้ำแม่กลอง แถวอุ้งผาง แม่น้ำแควใหญ่แควน้อยที่กาญจนบุรี ต่อมาถึงแม่น้ำแม่กลองที่ราชบุรี ในแม่น้ำน่าน เนื่องจากปลาตะพากเป็นปลาเนื้อดี และมีขนาดใหญ่กว่าปลาตะเพียน จากรายงานของกรมประมงระบุว่ามีขนาดใหญ่มากถึง 2.5 กิโล จึงทำให้ปลาตะพากถูกจับไปขายตลาดมาตั้งแต่อดีต ปลาตะพากนั้นเป็นชื่อที่ใช้เรียกหากันในภาคกลาง ส่วนภาคเหนือนั้นชาวบ้านแถวลำน้ำน่านนิยมเรียกปลาตัวนี้ว่าปลาปี แต่คนเมืองตากเรียกตะพากแบบคนภาคกลาง ภาคอีสานเรียกว่าปลาปากดำ ปลาตะพากปกติเป็นปลาที่ตื่นตกใจง่าย กระโดดเก่ง ว่ายน้ำได้รวดเร็วกลับตัวได้คล่องแคล่ว ว่องไว แหล่งที่พบปลาตะพากในเมืองไทย ผลจากการสำรวจแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาตะพากในบริเวณลำแม่น้ำปิง ในเขตจังหวัดตาก และพบว่าในเวลากลางวัน ปลาตะพากชอบอาศัยอยู่ในบริเวณร่องน้ำซึ่งมีความลึก ประมาณ 2-3 เมตร มีความเร็วกระแสน้ำ 0.25 ถึง 0.40 เมตร ต่อวินาที น้ำค่อนข้างใส และอุณหภูมิของน้ำ 26-27 องศาเซลเซียส พื้นท้องน้ำ